คนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะที่พบนี้เป็นสายพันธุ์อะไร ส่วนใหญ่ก็เป็นโอมิครอนเลยนะครับในชลบุรี
อืม ใช่ก็คือ80% 70 80 90เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นโอมิครอนทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับโดยท่านผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาลบางละมุงนะครับก็ได้มาเปิดเผยถึงแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่นะครับ โดยมีการจัดเตรียม hospitel นะครับพร้อมระบบส่งต่อให้กับผู้ป่วยในทุกลักษณะอาการนะครับหลังที่ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลง นายแพทย์วสันต์แก้ววีนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงครับได้มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 ในรายการตอบให้เคลียร์ทางช่อง NBT ภาคกลางนะครับว่าในพื้นที่นะครับมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงไปบ้าง จากหลักพันก็ลดลงไปกว่าครึ่งครับในระยะ 4 วัน โดยในส่วนของสายพันธุ์โอมิครอนที่พบส่วนใหญ่ตอนนี้ต้องบอกว่าร้อยละ 70 ถึง 80 เลยแหละครับเป็นสายพันธุ์โอมิครอนทั้งนั้นเลยนะครับในส่วนของสถานที่กักตัวทั้ง
ค่ะ
Community Isolation หรือว่า CI นะครับ Home Isolation หรือ HI รวมไปถึง Hospital คาดว่าจะมีเพียงพอนะครับก็คือตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เตียง แต่ตามนโยบายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีครับจะมีการเน้นให้ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวก็คือไม่มีอาการเนี่ยเข้ารักษาตัวภายใน Home Isolation เป็นหลัก โดยโรงพยาบาลบางละมุงครับมีการเตรียมพร้อมให้เจ้าหน้าที่ในการให้คำปรึกษา และแนะนำแนวทางการดูแลตนเองเบื้องต้นกรณีกลับไปสังเกตอาการตัวเองที่บ้านนะครับในลักษณะของ Home Isolation แต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์หรือว่าความประสงค์ของผู้ป่วยด้วยและความสมัครใจทั้งในเรื่องของความกังวลหรือว่าสภาพบ้านพักอาศัยที่สามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยครับในระยะที่กำหนดแล้วก็ไม่กระทบคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัว โดย hospitel ในพื้นที่บางละมุงและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับตอนนี้ยังสามารถรองรับได้อย่างเพียงพอครับทั้งนี้จำนวนผู้ป่วยในความดูแลของโรงพยาบาลบางละมุงมีจำนวน 2,323 รายจัดเข้าสู่การดูแลของ hospitel จำนวน 2,196 รายแยกกักตัวใน Home Isolation จำนวน 533 ราย และสำหรับในกลุ่มอาการสีเหลืองนะครับเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลบางละมุงจำนวน 127 รายครับในเรื่องของความพร้อมของบุคลากรทางการแพทย์ทางโรงพยาบาลละมุงนะครับได้มีการขอกำลังเสริมมาจากโรงพยาบาลชลบุรีและโรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อช่วยเสริมกั้นแล้วก็ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ใน hospitel นะครับอีกทั้งก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางละมุงที่ทำงานมาอย่างหนักเลยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางละมุงก็คาดว่า 2 ใน 3 สัปดาห์นี้นะครับจะสามารถเห็นการลดลงของจำนวนผู้ติดเชื้อได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้ประกอบการร้านอาหารด้วยที่เป็นแบบกึ่งผับที่มีการจำหน่ายสุรานะครับทั้งในพัทยาและบางละมุงผู้ประกอบการเองนะครับจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดจึงจะสามารถทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่เนี่ยลดลงได้อย่างจริงจังครับ